ค่ะ
วันนี้เราจะทำอะไรคะแม่
วันนี้เราจะต้มจับฉ่ายจ้า
อันนี้เรามาตัด
วันนี้เราก็จะมา ตัด กวางตุ้งกันนะคะ
กวางตุ้ง
โอ้โหปล่อยให้เป็นดอกซะเลย กวางตุ้งนะคะ สวยงามลูก
อะค่ะใส่ตะกร้า อันนี้มันเริ่มเป็นดอกแล้ว
ค่ะ นี่เริ่มเป็นดอก เราไม่กินแค่ที ก็จะต้ม
งามมากเลยค่ะ
งามมาก เรา กะว่าจะ ลงใหม่อีก นะคะไม่พอเอาอีกแปลงนะ
นี่เราปลูกสอง
สองกระบะ
เราใช้ล้อยางนะคะ นี่เราต้องคลุมผ้าไว้กันแมลง
กันแมลงค่ะเพราะเราปลอดสารพิษเราไม่
ค่ะ
ยา
ใบสวยมากค่ะ
แค่นี้พอนะคะ
นี่พอแล้วนะคะแค่นี้เนาะ
ค่ะ
นะ นี่น้ำเดือดเราก็ใส่
ใส่หมูลงไปเลย
อันนี้เป็นซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือต้มให้เปื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะต้มไม่เปื่อยเดี๋ยว เตรียมผักใส่
ก็รอเดี๋ยวต่อไปก็ใส่เป็นผัก
ผักเลยเราเคี่ยวไปเถอะ
ค่ะ
โอเค
วันนี้เราจะใส่ผักอะไรบ้างคะแม่
มีกระหล่ำปี มีกวางตุ้งแล้วก็มีหัวไชเท้าค่ะอันนี้มีแค่3อย่าง
ผักที่บ้านเราปลูกก็จะมีแค่กวางตุ้งใช่ไหมคะ
มีกวางตุ้งเดียว สารพัดผักนะต้องผักเยอะๆมีผักหลายอย่าง
ค่ะ อันนี้เราก็ทำเท่าที่เรามีใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีผักอะไรเราก็ใส่ตามนั้น
ก็ใส่ไป
อันนี้เราก็ใส่ผักเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะตอนนี้เราจะใส่ผักกันนะคะ
แค่นี้ก็ได้หม้อใหญ่แล้ว
อ๋อไปเลย
กลิ่นหอมขึ้นมาเลย
บ้านนอกบ้านนอก ชอบทำเตาถ่าน
แม่ชอบใช้เตาถ่าน กับข้าวมันก็จะแปลกจากเตาแก๊สเนาะรสชาติ
ใช่ การเคี่ยวน้ำยาทำอะไรเนี่ยเราต้องใช้ถ่านต้ม มันจะหอม มันไม่ บ้านนอกบ้านนอก
นี่แค่นี้ก็เต็มหม้อแล้วค่ะ
เต็มหม้อแล้ว
แต่ว่ามันก็ต้องยุบตัวอีกใช่ไหมคะ
ยุบค่ะยุบเราจะเคี่ยว
เคี่ยวไป
เคี่ยวไปจนค่ะจนกว่าจะเปื่อย
จนกว่าจะเปื่อยเลยใช่ไหมคะแม่
เราต้องเอา
อันนี้ก็รอเวลา
รอเวลา เราจะหยอดซีอิ๊วดำหน่อยนะคะเพิ่มสีสันให้สวยงาม แล้วก็จะกดลง กดน้ำท่วม ต้องลง